จังหวัดหนองคายมีพื้นที่รวมทั้งหมด 1,891,583 ไร่ เป็นพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน 1,125,768 ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ค่อนข้างราบ ห่างไกลจากแหล่งมลพิษ และมีการคมนาคมสะดวก มีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ย 2,086 มิลลิเมตรต่อปี เกษตรกรในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่มีการใช้สารเคมีในปริมาณมาก โดยเฉพาะการทำไร่มันสำปะหลัง ทำให้ต้นทุนการผลิตสูง เมื่อราคามันสำปะหลังผันผวน ส่งผลกระทบต่อรายได้ของครัวเรือนอย่างรุนแรง เกษตรกรจึงหันมาปลูกพืชทางเลือก นั่นคือสับปะรด
เมื่อก่อนเราก็ปลูกมันสำปะหลัง กับครอบครัว พอดีจังหวะมันสำปะหลัง ราคาตก ก็เลยคุยกับครอบครัวว่า เรามาหาพืช มาปลูกเสริมเป็นหยัง เพื่อรายได้สิดีขึ้น พอดี ทางจังหวัดหนองคายกับสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเชียงใหม่ เพิ่นมาแนะนำให้ปลูก พืชเสริม คือบักนัด คือสับปะรด พอดี ก็ได้มาทดลองปลูกมันสำปะหลังนำ ปลูกสับปะรดนำ ต่อมา ราคาบักนัด ดีกว่ามัน ก็เลยหันมาปลูกบักนัดแทน จากอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลัก ต่อมาทาง เกษตรจังหวัดหนองคายและเกษตรอำเภอ แนะนำให้จัดตั้งกลุ่ม โดยให้มีการรวมกลุ่มกันเป็น แปลงใหญ่สับปะรด ตำบลหนองปลาปาก โดยมีการรวมกลุ่มกัน จัดเวทีประชาคม เลือกผู้นำกลุ่ม และ ต่อมาก็ มีการหาตลาด มารองรับ แหล่งที่ขายและที่มา เพื่อให้ประชาชนชาวหนองปลาปากของเรา บ่มีหนี้ และรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน ต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
ในปี พ.ศ. 2561 สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคาย และสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเชียงใหม่ ได้ยกระดับกลุ่มไปสู่ระบบการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และได้จัดตั้งศูนย์เครือข่าย การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ด้านการผลิตสับปะรด พร้อมเป็นผู้นำในการดำเนินงานของกลุ่ม กำกับดูแล และเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาในการจัดทำแผนงาน แนวทางการพัฒนา การขยายสมาชิกและเครือข่าย อำนวยความสะดวก ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรเชิงพื้นที่ จนเกิดเป็นโมเดลการแก้จน จากมิติ คน พื้นที่ สินค้า โดยมีแนวทางการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้สอดคล้องกับปัญหา ความต้องการ และศักยภาพของกลุ่ม ผ่านเวทีการวิเคราะห์ชุมชน การประชุมกลุ่ม การประชุมเครือข่าย การประชาคมของชุมชน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน และนำผลการวิเคราะห์มาจัดทำแผนพัฒนาภาคการเกษตร ตามความต้องการของเกษตรกรในระดับชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด รวมถึงการบูรณาการกับภาคีเครือข่ายแบบมีส่วนร่วม ซึ่งมีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย สนับสนุนอุปกรณ์ในการแปรรูปสับปะรด ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดหนองคาย ทดสอบพันธุ์สับปะรดที่เหมาะสมกับพื้นที่ และสนับสนุนหน่อพันธุ์สับปะรดให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่ไปทดลองปลูก สำนักงานพัฒนาที่ดินหนองคาย ให้คำแนะนำการตรวจวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และการส่งเสริมการปรับปรุงบำรุงดิน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรหนองคาย สนับสนุนข้อมูลด้านวิชาการ เรื่องการขอรับรองมาตรฐาน GAP ตรวจประเมินแปลงเพื่อให้ได้มาตรฐานเกษตรปลอดภัย สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์หนองคาย ส่งเสริมการจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพ เพื่อให้ทราบต้นทุนการผลิตและการจัดทำบัญชี ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคาย อำนวยความสะดวกให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน การจัดทำแผนการตลาด และสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคาย ให้ความรู้เรื่องการจัดตั้งและการจดทะเบียนพาณิชย์ ร่วมขับเคลื่อนสับปะรดศรีเชียงใหม่ให้ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองคาย และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 อุดรธานี อบรมให้ความรู้และนำเทคโนโลยีด้านการจัดการสินค้ามาปรับใช้ ทั้งในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และการแปรรูป สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 42 จังหวัดหนองคาย ให้ความรู้เรื่องการแปรรูปน้ำสับปะรดที่หลากหลาย เช่น การทำกาแฟรสสับปะรด น้ำสับปะรดปั่น จากรูปแบบการดำเนินกิจกรรมที่เป็นรูปธรรม ของแปลงใหญ่สับปะรดตำบลหนองปลาปาก ในการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยคำนึงถึงความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ภายใต้หลักตลาดนำการผลิต ได้มีการขยายผลและต่อยอดไปยังวิสาหกิจแปรรูปสับปะรดบ้านหม้อ วิสาหกิจชุมชนสุภลา อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ในการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าสินค้า และกลุ่มแปลงใหญ่สับปะรดตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ผลจากการแก้ไขความยากจน จากโมเดล สับปะรด GI คนแปลงใหญ่หนองปลาปากใช้แก้จน กลุ่มมีสมาชิก 61 ครัวเรือน พื้นที่ 894 ไร่ ครอบคลุมทั้ง 3 ตำบลของอำเภอศรีเชียงใหม่ ส่งผลทางด้านเศรษฐกิจทางด้านรายได้ คิดเป็นมูลค่า 67,50,000 บาทต่อรอบการผลิต ทำให้ GPP ภาคการเกษตรของจังหวัดหนองคายสูงขึ้น ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเข้าร่วมโครงการ เกษตรกรมีความภาคภูมิใจในอาชีพ มีสุขภาพจิตดีขึ้น มีความสุข อัตราความเครียดลดลง มีการพัฒนาความรู้ความสามารถ มีแหล่งเรียนรู้แลกเปลี่ยนศึกษาดูงานจากการปฏิบัติจริง ก่อให้เกิดทายาทเกษตรรุ่นใหม่ในชุมชน
ครับ สวัสดีครับ ผมโหน่งพานุวัฒน์แสงรัตน์นะครับ เมื่อก่อนนะครับโหน่งก็เป็น แรงงานภาคอุตสาหกรรมคนหนึ่งนะครับ ที่ไปใช้แรงงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ได้มีโอกาสกลับมา ที่บ้านเกิดนะครับ ได้มาดูแลแม่นะครับที่ป่วยนะครับ ก็ได้หันมาคิดนะครับ ว่าจะทำการเกษตรอะไรหรือจะทำอะไรให้อยู่กับผู้ป่วยได้นะครับ ก็เลย หันมามองว่าจะทำเกษตรตาม วิถี บ้านเรานะครับ ก็ที่เขาปลูกสับปะรดกันอยู่นะครับ ก็มีการไปศึกษาเรียนรู้ กับผู้ที่รู้ แล้วก็ไปร่วมกลุ่มกับแปลงใหญ่สับปะรดนะครับ เพื่อไปศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ทำการเชื่อมโยงกันนะครับ เก็บหน่อพันธุ์นะครับ ตอนนั้นหน่งมาก็ยังไม่มีหน่อพันธุ์อะไร ก็ได้มาปลูกที่แปลงของตนเองนะครับ จนได้มาตรฐาน GAP เป็นพืชปลอดภัยนะครับ พัฒนาจนได้ เป็นสับปะรด GI หรือสับปะรดสีเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ นำผลิตภัณฑ์นะครับ รวมกลุ่มกันขายนะครับ เชื่อมโยงการตลาด
ผู้บริหารในทุกระดับให้ความสำคัญ มีการติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่ ด้านสังคม เกิดการจ้างงานคนในชุมชนเพิ่มขึ้น ลดการอพยพแรงงานออกนอกพื้นที่ ด้านสิ่งแวดล้อม มีการปฏิบัติตามหลักการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ GAP ทำให้สภาพแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น ด้านพฤติกรรมการประกอบอาชีพของเกษตรกรและชุมชน เกิดการปรับเปลี่ยนวิธีคิด จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เป็นการทำการเกษตรแบบผสมผสาน เข้าถึงและยอมรับนวัตกรรมสมัยใหม่ พัฒนาเข้าสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจ ชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน เศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG โมเดล
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคายได้ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดหนองคายขับเคลื่อนสับปะรดสีเชียงใหม่ให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่าสินค้า GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์โดยสับปะรดสีเชียงใหม่มีจุดเด่นคือเป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียรูป ผลทรงรีร่องตาตื้นก้านสั้นเปลือกบางเนื้อเส้นใยละเอียดมีสีเหลืองเข้มหรือว่าสีน้ำผึ้งมีกลิ่นหอมรสชาติหวานฉ่ำแกนกรอบรับประทานแล้วบ่กัดลิ้นปลูกแล้วก็ผลิตในเขตพื้นที่ของอำเภอศรีเชียงใหม่ของจังหวัดหนองคายซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างจากสับปะรดทั่วไปที่มีขายตามท้องตลาด จึงเฮ็ดให้สับปะรดสีเชียงใหม่เป็นที่ต้องการในท้องตลาด
ส่วนของทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองคายเองนะครับ ก็ได้มีส่วนช่วยทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ในการต่อยอด นำผลิตภัณฑ์ สับปะรดนะครับ จากกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลหนองปลาปากนะครับนำมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรนะครับ เพื่อเป็นการที่ช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ราคาผลผลิตสับปะรดมีราคาตกต่ำนะครับ โดยทางกลุ่มเองของตำบลหนองปลาปากนะครับ ก็ได้นำสับปะรดมาทำการแปรรูปนะครับ ซึ่งในส่วนที่ทางสำนักงานอุตสาหกรรมได้เข้าไปช่วยสนับสนุนนะครับ ก็คือได้เข้าไปช่วยในการพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์นะครับ
ภายใต้หลัก ตลาดนำการผลิต มีเป้าหมายหลักคือ เกษตรไทยสู่สามสูง ได้แก่ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง รายได้สูง
จังหวัดหนองคายเราได้ส่งเสริมโครงการสับปะรด GI คนแปลงใหญ่หนองปลาบาก ใช้แก้จนมาโดยตลอด ด้วยความร่วมมือของหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลหนองปลาปาก ซึ่งโครงการนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เป็นแบบอย่างในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนของคนในชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ของเกษตรกรภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง ชุมชนมีความมั่นคงทางด้านอาชีพ มีความมั่งคั่งทางด้านรายได้ มีความยั่งยืนต่อสิ่งแวดล้อม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น